น้ำมันอเนกประสงค์สเปซโปรเทคออยล์สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
กลับมาในช่วงของ guru motoring นะคะ เราจะไปติดตามนะคะสำหรับสกูตเตอร์พรีเมียมสัญชาติอังกฤษกันบ้าง scomadi
ครับ
ไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรค่ะ
Motoring on Air ช่วง guru motoring สัปดาห์นี้ ขอพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับแบรนด์มอเตอร์ไซค์ในรูปแบบสกูตเตอร์ระดับพรีเมียม ชื่อว่า scomadi ที่มีสัญลักษณ์เสือดำที่ดูดุดัน ประกอบกันกับลวดลายของธงยูเนียนแจ็คได้อย่างสวยงาม ในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากผู้บริหารที่เราอาจคุ้นเคยในแวดวงกีฬา แต่มาครั้งนี้มาในบทบาทของผู้บริหาร บริษัทสโกมาดิประเทศไทย นั่นก็คือคุณพิมลศรีวิกร ผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยว ที่ได้ไปสัมผัสเจ้าสโกมาดิที่ประเทศอังกฤษ จนได้ตกหลุมรัก และอยากให้คนไทยได้สัมผัสเสน่ห์ของเจ้าสกูตเตอร์ตัวนี้ จนไปคว้าสัญญาการเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทย และในบางประเทศในกลุ่มอาเซียน จะได้มาบอกเล่าถึงความเป็นมาของเจ้าเสือดำสโกมาดิตัวนี้กันครับ
ครับก็แบรนด์ scomadi เป็นสกูตเตอร์สายพันธุ์อังกฤษนะครับ ต้องเรียนว่าก็ ผู้ก่อตั้งก็คือแฟรงค์แซนเดอร์สันกับพอลมาลิซีนะครับซึ่งเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแลมเบรตต้าซึ่งก็เป็นแบรนด์อังกฤษเช่นกัน ซึ่งก็เกิดมาในประมาณปี 1960 1950 1960 ประมาณนี้นะครับ ก็ดังที่เห็นว่ารูปลักษณ์ของรถนะครับก็มีอะไรที่วินเทจย้อนยุคนะครับคล้ายๆกับแลมเบรตต้านะฮะอันนี้ก็คือที่มาแต่ว่า2คนเนี่ยพอกับแฟรงค์เนี่ยเขาก็ได้พัฒนาสมรรถนะของรถให้วันนี้เป็นรถที่ขับขี่ได้คล่องตัว แล้วก็มีสมรรถนะที่ดีนะครับเคลือบเคลาดีนะครับ วิ่งความเร็วได้สูงสำหรับรถไซส์ของเขาครับ
นับได้ว่าการฟื้นคืนกลับมาในแบรนด์สโกมาดิสกูตเตอร์สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกลูกครึ่งอังกฤษอิตาลีนั้น เกิดจากความหลงใหลในรูปทรงของตำนานที่หยุดการผลิตไปแล้ว อย่างแลมเบรตต้าของสองคู่หูพอลเมลิซี่จาก PM Tuning และแฟรงค์แซนเดอร์สันจาก Scooter Innovation ที่ทำงานอยู่สำนักแต่งรถสกูตเตอร์ชื่อดัง จนเป็นแรงบันดาลใจให้กับทั้งสองคนนี้ ได้พัฒนาสมรรถนะของสกูตเตอร์สโกมาดิคันนี้ให้ยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้น และเต็มไปด้วยไฮเทคโนโลยี
ก็ Scomadi เพิ่งเข้ามาในประเทศไทยเมื่อประมาณกลางปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในนาทีนี้เรามีอยู่เพียงรุ่นเดียวนะครับก็คือ 125 ซีซีนะครับซึ่งก็คันที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยนะฮะ เรามีทั้งหมด 7 สีนะครับแล้วก็จะปีนี้จะเพิ่มสีอีก 2 สีนะครับเป็นสีใหม่ก็ทั้งสิ้นก็จะเป็น 9 สี ในส่วนของรถนะฮะที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับก็คือว่า เบรกหน้าเบรกหลังทั้ง 2 อันเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหน้าเป็นโช้คคู่ นะฮะแล้วก็ถังน้ำมันใหญ่ นะครับวิ่งได้ดีความเร็ว top speed สูงนะฮะสำหรับรถไซส์เขานะครับ แล้วก็สีสันก็อย่างที่เห็นนะฮะแล้วก็สไตล์ที่เป็นวินเทจนะครับก็คร่าวๆก็คงจะเล่าให้ฟังเท่านี้สำหรับ จุดเด่นของรถครับ
แม้เจ้าเสือดำสโกมาดิเพิ่งมาเปิดตัวในบ้านเราได้ไม่นานเมื่อช่วงกลางปีที่แล้ว ซึ่งเศรษฐกิจโดยรวมอยู่ในช่วงชะลอตัว แต่ก็ได้รับการตอบรับจากกลุ่มลูกค้าที่มีรสนิยมชื่นชอบรถสกูตเตอร์ระดับ high-end สามารถทำยอดขายในช่วงเดือนสิงหาคมถึงธันวาคมปีก่อนทั้งสิ้น 800 คัน หรือเฉลี่ยประมาณ 160 คันต่อเดือน โดยมีตัวแทนจำหน่ายจากทั่วประเทศรวมทั้งสิ้น 17 แห่งที่พร้อมให้บริการด้านการขายและบริการหลังการขายแบบครบวงจรให้กับลูกค้าที่ใช้บริการ โดยในงานแถลงข่าวก็ได้คาดการณ์ว่าตลาดรถสกูตเตอร์ในปีนี้จะเป็นตลาดที่มีการแข่งขันสูง จึงประกาศกำหนดแผนการตลาดเชิงรุก พัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เพิ่มเติมรุ่นใหม่ๆเข้าสู่ตลาด หรือแม้แต่การผลิตอุปกรณ์เสริมต่างๆจำหน่ายในอนาคต พร้อมกับชูมาตรฐานบริการที่มีคุณภาพรองรับกลุ่มเป้าหมายไปทั่วประเทศและสร้างให้เกิดการรวมกลุ่มกันของผู้ที่ชื่นชอบสโกมาดิ ร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆ พร้อมไปขับขี่ท่องเที่ยว บนท้องถนนกันอย่างสร้างสรรค์สำหรับเหล่า biker ที่สนใจสกูตเตอร์สไตล์ modern classic เตรียมพบกับเจ้าเสือดำสโกมาดิแบบเต็มๆ พร้อมกับรุ่นสีพิเศษ ที่จะมาเผยโฉมในงานบางกอกมอเตอร์ไบค์เฟส 2016 27-31 มกราคมนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์
บางกอก Bike Fest นะฮะที่กำลังจะมาถึงนะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะคือทาง Scomadi เราก็ กำลังจะแนะนำสีใหม่อีก 2 สีนะครับสีที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมก็คือสีโครมซึ่งก็เป็นสีที่แปลกแล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากนะฮะสีใหม่ที่จะมานี้ก็ผมเชื่อว่าจะได้รับการตอบรับดีไม่น้อยกว่ากันนะครับถ้าได้ชมแล้วก็จะ ติดใจผมเชื่อนะฮะ ก็จะเป็นในงานนั้นนะฮะที่เราจะเปิดตัวสีใหม่ในวันที่ 27 ในช่วงบ่ายครับ
เอาละค่ะนั่นก็คือ
สวยนะคุณ
สวย Scomadi น่าสนใจ
สัญลักษณ์เสือดำนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าหมี ตัวมันใหญ่มาก
เสือคุณอาจจะที่สำคัญเนี่ยราคาเขาก็ เดี๋ยวขอดูนะ
<laughs> ไม่เท่าไหร่ยังไม่ถึงแสน
สีธรรมดาแค่สีธรรมดานะ
ครับ ครับ
97,000
97,000
นะคะ
นะฮะ
ส่วนตัวแบบว่า อลังการงานสร้างเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นไปก็เป็นแสนนะคะ
ครับ
ก็อาจจะอันนี้เหยียบแสนแต่นี้หย่อนแสนมาให้หน่อยหย่อนแสนมา 3,000
โอ้แบรนด์เขาเก่าแก่ระดับตำนานมีดีไซน์มีเอกลักษณ์นะคุณนะ
ไม่เขาก็มีสไตล์เป็นของตัวเองนะคะแต่ว่าอย่างไรเขาก็ตั้งเป้านะว่าน่าจะ ยอดขาย
เท่าไหร่ครับ
3,500 คันต่อปีค่ะก็ประมาณคันละเดือนละประมาณ300 คันนะก็คิดว่าน่า จะตั้งเป้าตรงนี้เอาไว้ได้นะคะแล้วก็ คิดว่าเดี๋ยวก็น่าจะมี dealer เพิ่มเติมจาก 13 แห่งเป็น 25 แห่งทั่วประเทศนะคะก็ลองดูกันกันละกันนะคะว่าสำหรับ Scomadi นี่จะโดนใจสำหรับลูกค้าคนไทยมากน้อยแค่ไหนนะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะ
ไม่หรอกพวกนี้บางทีมันเป็น toy เขาบอกว่าเป็นของเล่น ใช่ไหมครับ
สำหรับคนที่มีสตุ้งสตังค์
ซื้อมาเก็บซื้อมาสะสมแบรนด์ที่มันมีคุณค่านะครับก็เป็นอีกระดับหนึ่งอะนะฮะไม่ใช่รถใช้งานจริงๆแบบ
ค่ะค่ะ นะคนทั่วไปจะใช้นะคะดังนั้นเนี่ยก็
ใช่ใช่
น่าจะได้ในกลุ่มลูกค้ากลุ่มหนึ่งที่ชื่นชอบนะคะสำหรับ
ครับ
รถแบบนี้ส่วนแน่นอนของมีมาแจกนะ ก็ Scomadi วันนี้ก็อย่าลืมติดตามร่วมสนุกกันด้วยนะคะใน
ครับ
Facebook Fanpage www.facebook.com/motoringonair
โชว์ทีชอบ สวย
นะให้คุณโชว์อีกทีนะเอ้ยฉันยังชอบเลย
ชอบด้านหลัง
วันนี้เสื้อสวยนะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ
นี่ฮะ
อันนี้เป็นบริเวณด้านหลังนะคะ ด้านหน้าหันมาหันมาหันมา
นี่ฮะ
ที่คุณมองเป็นหมีอ่ะ
ครับ
มันเป็นเสือ Scomadi นะคะ
ครับ ไม่ใช่ยาแก้ไอนะครับ
ตาเสือดาว
<laughs>
บ้า
ไปพูดแบรนด์เขาเสียหมด
คุณก็
นะฮะ
อะไรล่ะก็คุณนั่นแหละเริ่มพูดมาก่อนน่ะ
มันคล้ายๆไง ดำๆอะไรแบบเนี้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ
โหแทนที่เรตติ้งคนจะร่วม
ปูไป คนกำลังเคิร์ฟเลยนะ
ปู ปูมาซะดีเลย
โอ้90,000 แสนถึงซื้อเป็นแบบเหมาะสมนะ
เป็นทอยเป็นนู่นเป็นนี่คุณมา
ตกมา
อย่าแก้ไอโกรธคุณนะ อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะเบรกกันอีกครู่หนึ่งค่ะช่วงหน้าเดี๋ยวให้คุณโก้ไล่ไปยาวๆเลยช่วงการ test รถนะกับเจ้าเดี๋ยวนะ ซูบารุ เลอวอเลอวอเลอวอ
เลย walk
เลอวอ
เดินนี่แหละจำง่ายๆ
เลอวอฉันจะพยายามพูดให้ได้นะคะซูบารุเลอวอค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะเจอกันค่ะ
ฮะ